วันนี้ผมมาเรื่อง ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ โครงการของพรรคเพื่อไทย ที่จะแจกพี่น้องประชาชน คนไทยตั้งแต่อายุ 16 ปีจนถึง 60 ปี จำนวน 52 ล้านคน และในเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนี้ ผมค้านมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 ก่อนการ เลือกตั้งในปีพ.ศ. 2566 และพรรคเพื่อไทยก็เคยประกาศที่จะฟ้องผมกรณีผมคัดค้าน ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท เพราะผมมั่นใจว่าทำไม่ได้ มาวันนี้ ดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อวานนายกรัฐมนตรีแถลงข่าว บอกว่าจะเลื่อนโครงการนี้ ออกไปโดยไม่มีกำหนด โดยให้เหตุผลว่า สถานการณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกา สถานสงครามยูเครน สถานการณ์สงครามในอิสราเอลหรืออะไรก็ตาม ผมเรียนดังนี้ครับว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทย เข้าบริหารประเทศเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 นับจนถึงวันนี้ 1 ปี 8 เดือน 22 วัน นโยบายนี้ ท่านเศรษฐาทวีสิน ณัฐวุฒิใสยเกื้อ อุ๊งอิ๊ง นายกประกาศบนเวทีว่าเมื่อไหร่ก็ตามหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะแจก 10,000 บาทภายใน 90 วัน นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยเป็นลำดับ ผมไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผมไม่ใช่เป็นผู้เสียสิทธิ์ ไม่เป็นไรครับ ผมยอมรับในกติกาของศาลรัฐธรรมนูญ และ ท่านเลขาธิการกกต.ก็เคยชี้ว่านโยบายแจกเงิน 10,000 บาทนั้น เป็นนโยบายที่ไม่ขัดต่อพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 73 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 กรณีให้หรือสัญญาว่าจะให้เพราะเป็นการใช้นโยบายหรือใช้เงินของรัฐ จึงไปใกล้เคียงกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่วันนี้ที่ผมมาร้องเพื่อให้กกต.โปรดพิจารณาและวินิจฉัยก็คือว่า 16 ถึง 60 ปีมีจำนวน 43 ล้านคนที่จะไม่ได้เงิน 10,000 บาทนี้ ประเด็นที่สองผมได้ข่าวว่ารัฐบาลกำลังจะกู้เงินอีก500,000 ล้านบาท ผมถามว่าถ้ากู้เงินอีก500,000 ล้านบาทนั้นจะมีนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละ 10,000 บาทอีก43 ล้านคนอีกหรือไม่ ประเด็นต่อมาผมยังยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่านโยบายนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนโยบาย ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นภาษี เพราะถ้ารัฐบาลจะแจกก็ต้องแจกไปแล้วบริหารประเทศมาแล้ว1 ปี 8 เดือน 22 วันเพราะฉะนั้นวันนี้บอกว่ามีปัญหากับสหรัฐจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีเหตุผล และวันนี้ผมมาร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเฉพาะท่านเลขาธิการกกต.โปรดวินิจฉัยพิจารณาในประเด็นที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามงบประมาณ 10,000 ล้านบาทที่แจกประชาชน52 ล้านคนนี้เป็นงบประมาณของรัฐ ผมก็ถามว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น รัฐธรรมนูญปี 2560 ว่าด้วยหมวด 16 การปฏิรูปประเทศไทยมาตรา 258 กไก่ด้านการเมืองว่าด้วยนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆจะต้องได้รับการศึกษาทบทวน และความเสี่ยงอย่างครบถ้วนถึงจะประกาศออกมาเป็นพรรคการเมืองนโยบายของพรรคการเมืองหาเสียงได้ แต่วันนี้รัฐมนตรีช่วยการคลังทั้งสองท่านของพรรคเพื่อไทยหนีหมดครับ และหลอกลวงประชาชนเกี่ยวกับนโยบาย 10,000 บาทมาเป็นลำดับลำดับลำดับและบอกว่าวันนั้นวันนี้และตอนนี้ก็บอกว่าชะลอไปก่อนแต่คำว่าชะลอนั้นจะจ่ายเมื่อไหร่อย่างไร และจะเอาเงินไปใช้ในเรื่องน้ำเรื่องสารพัดผมถามว่าขณะนี้ในตลาดการค้าการขายของพี่น้องประชาชน จะตายกันหมดแล้ว เขาเรียกร้องให้เงินส่วนหนึ่งใช้ในเรื่องของคนละครึ่งหรือประเด็นหนึ่งประเด็นใดก็ตามเพื่อให้เงินลงไปสู่พี่น้องประชาชน จุดประสงค์ของผมก็คือมายื่นเพื่อให้กกต.โปรดวินิจฉัยว่าการกระทำหรือนโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 258 หรือไม่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองผมเรียกร้องให้กกต.มีมาตรการในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในสมัยหน้าให้พรรคการเมืองประกาศนโยบายสามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ และการที่พรรคเพื่อไทยไม่แจก 10,000 บาทเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่ประชาชนจะไม่เชื่อพรรคการเมืองต่อไปในการประกาศนโยบาย และถ้ากกต.ยังไม่ยื่นหรือไม่พิจารณาให้ผมประการหนึ่งประการใด ผมจะยื่นเรื่องนี้กลับไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญในประเด็นการประกาศนโยบายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและไม่สามารถทำได้ วันนี้จึงมายื่นให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งโปรดพิจารณาและวินิจฉัยเกี่ยวกับการที่รัฐบาลไม่แจกเงิน คนอายุ 16 ถึง 60 ปี